PPV น่าใช้นะครับแล้วก็สุดประหยัดคุ้มค่าต้องบอกอย่างนี้นะครับอีกหนึ่งคันนะครับใครที่ถามหานะครับรถครอบครัวราคา 300,000 กว่าบาทวันนี้มาแล้วนะครับไปดูกัน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพบกับผมนะเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้พามาชมรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับรถ PPV ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งนะครับที่บอกว่าสมัยก่อนนะต้องบอกว่าหลายคนนะฮะใฝ่ฝันอยากจะได้ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าเพราะสมัยก่อนก็หลักล้านนะครับวันนี้พามาชมถึงความยังน่าใช้อยู่ไหมอย่างนี้ดีกว่ายังน่าใช้ไหมความประหยัดความคุ้มค่ามีอะไรบ้างนะครับและที่สำคัญราคาแค่ 300,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ISUZU MU-7 ที่อยู่ด้านหลังผมนะฮะตัวนี้นะครับคือ Isuzu ก็ต้องบอกว่าเป็น รถกระบะที่นะฮะที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับในส่วนของกระบะพอมาเป็น PPV นะครับคือกระบะดัดแปลงนี่แหละครับก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับเนื่องจากมีความ ช่วงล่างที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมมองว่า Isuzu ช่วงล่างนุ่มสุดแล้วนะครับในถ้าเป็น PPV ด้วยกันนะ ช่วงล่างของเขาจะเป็นโช้คนะครับเป็นโช้คแล้วก็จะไม่ใช่คอยสปริงนะดังนั้นความนิ่มนวลจะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ใครที่เคยขับต้องบอกว่าใครที่เคยขับจะติดใจนะครับแต่ถ้าเอาไปไว้ วิ่งลุยหนักๆบางทีมันจะโยนนิดหนึ่งนะครับแนะนำให้เปลี่ยนโช้คก็ได้แต่ว่าโช้คเดิมโรงงานค่อนข้างที่จะ ดีมากนุ่มมากนะครับผมโอเคมาดูคันนี้กันนะครับ สีเริ่มจากสีผมชอบสีนี้ <laughs> ผมชอบสีนี้นะครับสีต้องบอกว่าเป็นสีบอลเงินนั่นแหละครับแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันจะออกประกายมุกๆนะครับนิดนึง นะครับถ้าเป็นบอลเงินเลยเนี่ยจะเป็นเหมือนชิ้นนี้นะครับแต่นะครับ มันจะมีความเป็น two-tone นะครับเป็น2สี ตรงนี้จะเห็นไหมครับมีประกายมุกๆนิดหนึ่งสวยผมชอบสีนี้นะครับเพราะเวลาที่เราตากแดดนะครับหรืออยู่ในที่ที่สว่างเขาจะมีความเงาเป็นพิเศษนะครับและอยู่ในที่มืดเขาก็จะมี ความโทนที่ค่อนข้างที่จะดูสบายตานะครับโอเคดูรอบคันกันหน่อยครับบอยครับกระจังหน้าด้านหน้าก็เหมือนกับในส่วนของ Isuzu D-Max นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Platinum เนาะถ้าเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นโลโก้ Isuzu ตรงกลางหน้าตาขนาดใหญ่ ให้มาเรื่องของไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วใน รุ่นนี้นะครับเป็นตาแหลมนะครับหรือหลายคนเรียกว่าตาจีนแล้วนะครับ นะฮะดูด้านข้างกันหน่อยนะครับ ในเรื่องของ การออกแบบของ Isuzu ต้องบอกอย่างนี้บันไดข้างเนี่ยผมชอบเป็นชิ้นที่นะดู คือเป็นเหมือนกับชิ้นเดียวกับตัวรถนะครับเห็นไหมครับดูเหมือนชิ้นเดียวกับตัวรถแล้วสีนี้มันค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ ดูรอบคันกันหน่อยลืมบอกไป อีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้นะครับเป็นเกียร์แมนนวลนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานั่นแหละนะครับผม5 สปีดดังนั้นคนที่นะครับคนที่ขับรถ แบบเน้นประหยัดน้ำมันขับสนุกนะครับตัวนี้นะครับเหมาะเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เรา ใช้งานทั่วไปจริงๆอ่ะ ใช้ยาวๆใช้ในเมืองอะไรก็แล้วแต่ก็ขับง่ายนะครับ Isuzu ค่อนข้างที่จะ ใช้ค่อนข้างที่จะง่ายด้วยนะครับผมโอเคดูรอบคันกันหน่อยนะ มาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับสำหรับ ISUZU โมเดลนี้ นะครับเป็นตัว Primo นะครับเป็นตัว Primo ถ้าตัวต่อจากตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับคือมีจมูกแล้วนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่มีตัวก่อนละกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ปี 2007 นะครับผมชอบสีนั่นแหละนะครับ และก็นะผมไฮไลท์ผมส่วนตัวผมนะผมชอบในเรื่องของห้องโดยสารนะครับอาจจะมืดๆนิดนึงนะห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ISUZU นะครับเป็นเจ้าแรกๆนะที่ให้แอร์ราวมาแอร์เพดานนั่นแหละครับ และมีจอมาให้ผมมองว่า เนื่องด้วยประโยชน์การใช้งานของรถกระบะดัดแปลงหรือรถ PPV นี่เป็นรถครอบครัวเนี่ย คือเน้นเพื่อความสะดวกสบายไปทั้งครอบครัว นะครับโจทย์อย่างแรกก็คือความนิ่มนวล ISUZU เอาไปแล้วได้แล้ว มาดูภายใน ISUZU ก็ยังได้เปรียบอีกนะครับในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นแอร์เพดานแอร์ราวนะครับเห็นไหมครับแถวกลางก็จะยิงลงสองข้างนะครับยิงลงสองข้าง แถวสุดท้ายนะครับแถวหลังเบาะแถวที่3นั่งก็สบายด้วยนะครับนั่งสบายแล้วแอร์ก็ตกลงผู้โดยสารด้านหลังพอดีเลยนะครับ แล้วก็มีมือจับมีที่วางแก้ว ตำแหน่งการหย่อนเข่าก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ต้องชันเข่ามากนะครับมีหลุมลงไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะวางเข่าได้ง่ายนะครับ และก็เบาะเขาก็สามารถที่จะพับได้นะครับ นี่นะ เดี๋ยว ชึบโอเคพับตัวนี้ไปแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ ก็เป็นพื้นที่ใช้งานที่ กว้างพอสมควรนะครับดังนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น บรรทุกสัมภาระก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเพราะเบาะเขาพับขึ้นไปตรงนู้นแล้วก็ แอร์ไว้ นั่งด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดังนั้นผมก็มองว่า ISUZU เอาไปอีกแล้ว ISUZU ก็ยังกินอยู่สำหรับในเรื่องของห้องโดยสารนะครับ แต่ต้องบอกงี้ว่า ทำไม ISUZU ราคาถูกกว่าแบรนด์อื่นที่เป็น PPV ดังนั้นนะครับผมมองว่าความคุ้มค่าเขามีให้มาเยอะพอสมควรนะครับหลายคนก็ติดแบรนด์หรือว่าในเรื่องของการขับขี่ที่แตกต่างออกไปซึ่งประโยชน์ผมมองว่ามันมีข้อแตกต่างของแต่ละรุ่นของแต่ละยี่ห้อซึ่งที่ผมยกข้อดีมาแต่ละอย่างเนี่ย ผมว่ามันเหมาะกับในเรื่องของราคาและก็ เขาเรียกว่า ลักษณะการใช้งานของรถนะฮะดังนั้นผมว่า ISUZU กินขาดหลายเรื่องเลยนะครับโอเคไปดูภายในกันหน่อยนะครับภายในตัวนี้เป็นเบาะหนังนะฮะเป็นเบาะหนังนะครับทั้งคันต้องบอกอย่างนี้ทั้งคันนะครับคันนี้ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับเบาะเรียบร้อยหมดเลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยย่นนะครับปีกเบาะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับตัวนี้เป็นเบาะปรับมือนะครับดูแลง่ายนะครับ นะฮะ พวงมาลัยตัวนี้สวยเลยโอ้พวงมาลัยสวยนะคันนี้นะครับมีจอมาให้นะฮะแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นคอนโซลลายไม้นะครับแผงมือจับประตูก็เป็นลายไม้นะครับผมเอาง่ายๆว่ารถหลักล้านไม่ต้องห่วงครับความหรูหราและก็ประโยชน์การใช้งานมาให้เต็มๆเลยนะครับ บอกแล้วนะครับคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับผมเพิ่มเติมหน่อยเลขไมล์หน่อยอ้อยลืมไป นะครับหลายคนถามผมมาว่าทำไมไม่บอกเลขไมล์หน่อยนะครับเดี๋ยวผมบอกเลขไมล์ด้วยเลย นี่ผมสตาร์ทให้ดูเลยก็ได้ <coughs> ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ 150,000 ไหม คันนี้นะครับ 154,000 นะครับ 154,000 กิโลก็เรียกได้ว่า ไม่เยอะเลยนะ เพราะว่ารถปี 2007 ใช่ไหมครับ 2007 ก็ประมาณ 10 กว่าปี เลขไมล์แค่แสนกว่ากิโล ดังนั้นตกเฉลี่ยปีละแค่หมื่นกว่ากิโลเองนะครับ โอเคเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอดับเครื่องก่อนดีกว่า เดี๋ยวพาดูหน่อยละกัน บอกไปแล้วนะครับ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ ปี 2007 นะ เป็น ISUZU MU-7 เป็นตัวพรีโมนะ โอเคนะครับ ไปดู ห้อง โอ้โห ห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะฮะ นะครับ ฝากระโปรงมีการเก็บงานนะครับ มีการขันเก็บงาน แต่ว่าฝากระโปรงเดิมนะครับ นะครับ สีแต้มต่างๆยังอยู่นะครับ เนื่องจากตัวนี้อาจจะเคยเคลมสีมาบ้างนะครับ เคลมประกันอะไรก็ว่าไป แต่ว่าไม่มีชนหนัก ไม่มี เก็บเปลี่ยนชิ้น เปลี่ยนงาน เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนคาน เปลี่ยนอะไรนะ เพราะดูจากเพจนะครับ รีเวทเดิมนะรีเวทเดิมหมดเลย แก้มข้างไม่เคยแกะนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะครับ นะ ครบเลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ ฝาครอบยังสวยงามอยู่นะบางรุ่นตัวนี้นะ ฝาครอบตัวนี้มันจะเปื้อนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ หลายๆหลายๆคันนะ แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากพอสมควรนะครับ กล่อง ECU นะ โอเค สวยงาม คันนี้กระจังหน้าสวยมาก โอเค ไปดูราคากันหน่อยนะครับ ราคา พูดถึงเรื่องราคาทีไรเนี่ย นะฮะ ต้องมาบอกตอนท้ายทุกทีเลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยนะครับสำหรับ ISUZU MU-7 นะครับ ปี 2007 เกียร์ธรรมดาคันนี้นะ เดี๋ยวนะ ผมให้ราคาเท่าไหร่ดี เอาราคาพิเศษไปเลยแล้วกัน เท่ากันเลยไหมออย 349 ได้ไหม349 ได้ใช่ไหมเอาโอเค 349,000 บาทนะครับ ผมต้องถามทีมงานก่อน เพราะว่าอีกคันนึงเนี่ยหรือว่ารุ่นก่อนเนี่ยผมขายไปปี 2006 ผมก็จะขาย 400,000 ไอ้ 360,000 370,000 เลย คันนี้ผมเลยขอราคาพิเศษแล้วนะครับ คันนี้ผมให้ราคาที่ 349,000 บาทนะครับ 349,000 บาทสำหรับรถครอบครัวสุดประหยัดคันนี้นะ ใครที่มองหาอยู่ใครที่อยากได้รถครอบครัวราคาประหยัดนะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ มีรถอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมพามาชมอีกทีหนึ่งผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยแล้วกัน 090-521-4444 090-521-4444 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วยเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ มีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมพามาชมอีกทีหนึ่งวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ